สวัสดีค่ะ พบกับไอและ Lecture Book อีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ สามสิบ อันดับแสตมป์ไทยที่มีการประมูลราคาสูงสุดของการประมูลครั้งที่ ห้าสิบแปด ของทางบริษัทเอื้อเสรี เมื่อวันเสาร์ที่ สาม และวันอาทิตย์ที่ สี่ เมษายน สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมาค่ะ เรามาดูกันว่ามีรายการไหนที่ราคาสูงสุดและอันดับที่หนึ่งจะไปจบกันที่ราคาที่เท่าไหร่ ตามไปชมกันเลยค่ะ อันดับที่ สามสิบ เป็นของรายการที่ หกสามสอง ค่ะ เป็นไปรษณียบัตรในสมัยรัชกาลที่ แปด ชนิดราคา สาม สตางค์ค่ะ ส่งจากจำปาสักไปกรุงเทพค่ะ มีประทับตาจำปาสัก ลงวันที่ สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ค่ะ ปัจจุบันเนี่ยจำปาสักอยู่ที่ประเทศลาวค่ะ ราคาประมูลจบไปที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ อันดับที่ ยี่สิบเก้า ยกให้รายการที่ ห้าเจ็ดแปด ค่ะ เป็นแสตมป์ที่ใช้ในสี่รัฐมาลัยรูปอนุสาวรีย์ทหารอาสาค่ะ ประกอบไปด้วยแสตมป์ชนิดราคา สอง เซนจำนวน หนึ่ง ดวงค่ะ และแสตมป์ชนิดราคา สาม เซนจำนวน สอง ดวงค่ะ ติดอยู่บนกระดาษจดหมายที่ถูกตัดออก มีตราประทับวงกลม สาม ชั้นเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดค่ะ ประทับตามเมืองคังก้า ด้านบนและปารีสด้านล่างค่ะ ตราประทับลงวันที่ แปด พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ค่ะ มีจำนวนทั้งหมด สอง ตราประทับด้วยกันสำหรับตราประทับนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในตราประทับที่มีความชัดเจนและเป็นที่ต้องการในกลุ่มนักสะสมเป็นอย่างมากค่ะสำหรับเมืองคังก้านั้นมีเพียงไปรษณีย์เดียวเท่านั้นที่เปิดทำการในรัฐปารีสค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในตราประทับที่มีความหายากมาก และราคาประมูลสำหรับรายการนี้จบไปที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทด้วยกันค่ะ อันดับที่ สิบแปด ค่ะ ยกให้รายการที่ หนึ่งสี่สาม ค่ะ เป็นพระราชหัตถเลขา ใบรับรองสิ่งของที่บรรจุในกล่องส่งไปที่ประเทศฝรั่งเศส เพื่อรัฐบาลสยามเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ด ค่ะ ขนาดของกระดาษเนี่ยมีความกว้างที่ สิบเอ็ด เซนติเมตร และความสูงที่ สิบแปด เซนติเมตร ด้วยกันค่ะ มีปั๊มนูนตาพระราชลัญจกรสีน้ำตาล ตาพระราชลัญจกรอักษรขอมด้วยหมึกสีน้ำเงินที่มุมบนด้านซ้ายค่ะ และประทับตา Major King of สยามด้วยหมึกสีน้ำเงินที่มุมบนด้านขวาค่ะ ใบรับรองฉบับนี้ลงวันที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ด ค่ะ และประทับตาพระราชลัญจกรด้วยหมึกสีน้ำเงิน ถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์และหายากมากค่ะ ราคาที่ประมูลจบไปนั้นจบไปที่ หนึ่งแส นสองหมื่นห้าพัน บาทด้วยกันค่ะ อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ยกให้รายการที่ สี่สามเจ็ด ค่ะ เป็นแสตมป์รัชกาลที่ หก ชุดเวียนนาที่ยังไม่ผ่านการใช้งานครบชุดจำนวน สิบสอง ดวงด้วยกันค่ะ รายการนี้เป็นแบบบล็อกสี่ทั้งหมดค่ะ ประกอบไปด้วยชนิดราคา สอง สตางค์ สาม สตางค์ หก สตางค์ สิบสอง สตางค์ สิบสี่ สตางค์ ยี่สิบแปด สตางค์ หนึ่ง บาท สอง บาท สาม บาท ห้า บาท สิบ บาท และ ยี่สิบ บาทด้วยกันค่ะ สภาพชุดนี้เป็นสภาพแบบสภาพนอกค่ะ กาวเนี่ยเป็นสีขาว แล้วก็แสตมป์เนี่ยมีสีสดสวยมากค่ะ ถือว่าหายากมากในสภาพที่สวยแบบนี้ค่ะ ราคาที่ประมูลจบไปนั้นจบไปที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทด้วยกันค่ะ อันดับที่ ยี่สิบหก ค่ะ เรายกให้กับรายการที่ สามห้าสอง ค่ะเป็นแสตมป์ชุดรัชมังคลาภิเษกชนิดราคา หนึ่ง อัดค่ะ ออกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นแบบเต็มแผ่นมีติดชานกระดาษด้านซ้ายนะคะ แสดงให้เห็นตำแหน่งของตัวตลกค่ะ ตำแหน่งตัวตลกมีตำแหน่งไหนบ้างนะคะ มีตำแหน่ง ดี หก ค่ะ ตัว I เป็น I เล็กค่ะ ตำแหน่ง จี เจ็ด ค่ะ ระยะระหว่าง I และ L เนี่ยห่างกันค่ะ ในตำแหน่ง ดี แปด ค่ะ เลขสองไทยแก้แล้วจาก สาม เป็น สอง ค่ะ ยังไม่ผ่านการใช้งานนะคะ สำหรับรายการนี้ ฟันเนี่ยมีแตกบ้างบางส่วนแต่ถูกดามด้วยหินค่ะ นอกนั้นสภาพไม่ติดหินสีสด แต่ด้านหลังเนี่ยมีคราบสนิมอ่อนๆ โดยรวมเนี่ยถือว่าเป็นสภาพที่ดีแล้วก็มีบล็อกที่ใหญ่ซึ่งหายากมากเลยนะคะ ในสภาพนี้ ราคาที่ประมูลจบไปนั้นจบไปที่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทด้วยกันค่ะ อันดับที่ สิบห้า ค่ะ ยกให้กับรายการที่ สามแปดหก ค่ะ รายการนี้เป็นแสตมป์ชุดวัดแจ้งแก้สตางค์ค่ะ เป็นแบบชนิดราคา สอง สตางค์บน หนึ่ง อัดนะคะ ออกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ด้วยกันค่ะ ตัวตลกค่ะจะพิมพ์เป็นเลข หก แทนที่จะพิมพ์เป็นเลข สอง ค่ะ ส่วนในดวงปกติค่ะ จะเป็นราคาเอ่อเลข หก นะคะ ซึ่งในรูปเนี่ยจะมีเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนค่ะ ตัวตลกเนี่ยยังไม่เคยมีการถูกบันทึกมาก่อนนะคะ เป็นสภาพแบบใช้แล้วซึ่งถือว่าหายากมาก แล้วก็รายการนี้เนี่ยมาพร้อมใบรับรองจากสตท.ด้วยค่ะ ราคาที่ประมูลจบไปนั้นจบไปที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทด้วยกันค่ะ อันดับที่ สี่ ค่ะ เป็นของรายการที่ สองสามหก ค่ะ เป็นชุดสะสมและศึกษาแสตมป์ชุดแรกครบ ห้า ดวง และแสตมป์ชุดชั่วคราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง แบบชนิดราคา หนึ่ง อัดบน หนึ่ง เสี้ยวค่ะ ตั้งแต่ช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก จนถึง สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ด้วยกันค่ะ ทั้งหมดถูกจัดอย่างสวยงามบนกระดาษ ยี่สิบสอง แผ่น โดยการติดหินประกอบด้วยแสตมป์ยังไม่ใช้แล้วก็ใช้แล้วดวงเดี่ยว แล้วก็มีแบบเป็นบล็อกด้วยค่ะ สำหรับราคาประมูลที่จบไปนั้นจบไปที่ หนึ่งแส แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทด้วยกันค่ะ อันดับที่ ยี่สิบสาม ค่ะ เป็นของรายการที่ ห้าเจ็ดศูนย์ ค่ะ รายการนี้เป็นใบรับลงทะเบียนหมายเลข สามแปดเก้าหนึ่ง พิมพ์บนกระดาษสีชมพูค่ะ บนกระดาษเนี่ยมีลงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ค่ะ ถูกส่งจากไปรษณีย์กุลิมไปยังท้องถิ่นเดียวกันค่ะ ประทับตาวงกลมเดี่ยวแบบสามชั้น เมืองกุลินรัฐไซบุรีค่ะ ตราประทับเนี่ยไม่ได้ลงวันที่มีเพียงแค่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เท่านั้นค่ะ สำหรับราคาที่ประมูลจบไปนั้นจบไปที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทด้วยกันค่ะ อันดับที่ ยี่สิบสอง ค่ะ ยกให้รายการที่ สามศูนย์สาม ค่ะ เป็นแสตมป์ชุดพระพักเพี้ยนออกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ค่ะ สำหรับรายการนี้ค่ะ มีชนิดราคา หนึ่ง อาจ สอง อาจ สาม อาจ สี่ อัด และ สิบ อัดด้วยกันค่ะ ครบชุด ห้า ดวงยังไม่ผ่านการใช้งานค่ะ สภาพนี้ถือว่าเป็นสภาพที่สวยมากๆเลยค่ะ ราคาที่ประมูลจบไปนั้นจบไปที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทด้วยกันค่ะ อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ยกให้รายการที่ สองเก้าหนึ่ง ค่ะ เป็นแสตมป์ชุดชั่วคราวราคา สี่ อัดบน สิบสอง อัดค่ะ ตัวแก้โรมันแบบที่สอง และแบบที่สามค่ะออกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด ค่ะ ยังไม่ผ่านการใช้งานแบบเต็มแผ่นจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ดวง สำหรับชิ้นนี้ค่ะ มีตัวตลกหลายจุดแล้วก็หลายตำแหน่งมากๆเลยค่ะ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เอื้อเสรี ดอท คอม ค่ะ ราคาที่ประมูลจบไปนั้นจบไปที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทด้วยกันค่ะเราเดินทางมาถึงอันดับที่ ยี่สิบ กันแล้วค่ะ เรายกให้กับรายการที่ ห้าเจ็ดสี่ ค่ะ รายการนี้เป็นซองจดหมายลงทะเบียนจากเมืองสุไหงปัตตานีรัฐไซบุรี ส่งไปยังกุลิมค่ะ ด้านหลังของซองค่ะ มีการติดแสตมป์ไทยชุดสี่รัฐแบบชนิดราคา แปด เซนและ สิบห้า เซนค่ะ มีตราประทับแบบวงกลม สาม ชั้นภาษาอังกฤษทั้งหมดว่าเมืองสุไหงปัตตานีรัฐไซบุรีค่ะ ด้านหน้าซองค่ะ มีติดป้ายลงทะเบียนสุไหงปัตตานีหมายเลข หนึ่งสี่สี่สามสอง ค่ะ และด้านหลังของซองค่ะ มีการประทับตารับแบบกลม สาม ชั้นภาษาอังกฤษทั้งหมดว่าเมืองกุลิมรัฐไซบุรี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งซองลงทะเบียนซองนี้ถือเป็นซองที่สวยยอดเยี่ยมและสุดยอดความหายากเลยก็ว่าได้ค่ะ ราคาประมูลสำหรับชิ้นนี้จบไปที่ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทด้วยกันค่ะ อันดับที่ สิบเก้า ค่ะ ยกให้รายการที่ สองเจ็ดหนึ่ง ค่ะ เป็นแสตมป์ชุดชั่วคราว หนึ่ง อัดบน ยี่สิบสี่ อัดแบบที่หนึ่งค่ะ ออกใช้เมื่อปีพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ด้วยกัน ยังไม่ผ่านการใช้งานแบบบล็อกหกค่ะ ความพิเศษของบล็อกนี้คือ สแตมป์แถวบนดวงกลางค่ะ คำว่าอัดค่ะ ไม่มีตัว S ต่อท้าย เอ ที ที นะคะ และด้านหลังค่ะมีตา control ประทับเป็นภาษาอาหรับิก ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในบล็อกที่หายากเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ และราคาประมูลจบไปที่ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทด้วยกันค่ะ อันดับที่ สิบแปด ค่ะ ยกให้รายการที่ ห้าแปดสี่ ค่ะ เป็นแสตมป์ชุดสี่รัฐมาลัยชนิดราคา สอง เซน รูปอนุสาวรีย์ทหารอาสาที่ยังไม่ผ่านการใช้งานแบบบล็อกสี่ค่ะ และรายการนี้เป็นตลกแบบไม่ปรุรูทั้งสี่ด้าน ไม่มีกาว และเป็นที่ต้องการของนักสะสมชั้นเซียนเป็นอย่างมากเลยค่ะ สำหรับราคาที่ประมูลจบไปนั้น จบไปที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทด้วยกันค่ะ อันดับที่ สิบเจ็ด เป็นของรายการที่ สองห้าสี่ ค่ะ เป็นซองทางการฟอร์มูล่าปราศจากการติดแสตมป์ค่ะ ถูกส่งจากจังหวัดเพชรบุรีไปกรุงเทพ มีตาประทับเพชรบุรีลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม รัตนโกสินทร์ศก หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ค่ะ ส่วนด้านหลังค่ะ มีตารับกรุงเทพที่หนึ่งค่ะ ลงวันที่ สามสิบ มกราคม รัตนโกสินทร์ศก หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เช่นเดียวกันค่ะ ด้านหน้าค่ะ มีกรอบสี่เหลี่ยมภาษาไทยอ่านได้ว่าในราชการกรมไปรษณีย์โทรเลข ถือว่าเป็นสภาพที่ดีและหายากมากสำหรับรายการนี้ค่ะ ราคาที่ประมูลจบไปนั้นจบไปที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทด้วยกันค่ะ อันดับที่ สิบหก ค่ะ ยกให้กับรายการนี้เลยค่ะ รายการที่ หนึ่งสี่ห้า ค่ะ เป็นแสตมป์ในวังหรือแสตมป์ชุดเจ้านายนะคะ ครบชุดจำนวน สี่ ดวงค่ะ ออกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ค่ะ เป็นภาพพระบรมฉายาลักษณ์ของเจ้านายพระองค์ต่างๆ ซึ่งในชุดประกอบไปด้วยแถวแรกค่ะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ แถวที่สองค่ะ สมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรี สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา พระอัครชายาเธอ พระองค์เจ้าเสาวภาคนารีรัตน์ สมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิต สยามกุฎราชกุมาร สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ สมเด็จเจ้าฟ้าจตุรนรัศมี เจ้าฟ้าสิริราชกุฏภัณฑ์ เจ้าฟ้าพาหุรัตน์มณีมัย กรมพระเทพนารีรัตน์ เจ้าฟ้าตีเพชร รุดธรรมรงค์ ทั้งชุดปุรูพิมพ์บนกระดาษหนาชนิดแบบไม่มีกาวค่ะ สภาพเนี่ยติดสนิมแล้วก็มีตำหนิบ้างบางส่วน ซึ่งถือว่าเป็นชุดที่หายากมากๆเลยค่ะ สำหรับการประมูลครั้งที่ ห้าสิบห้า ของเอื้อเสรีเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ปี หกสาม ค่ะ จะมีรายการที่หน้าตาคล้ายๆกันแบบนี้ค่ะ ซึ่งเป็นรายการที่ หนึ่งสามแปด ตอนนั้นราคาเนี่ยจบไปที่ ห้าแสนหกหมื่น บาทค่ะ และในเที่ยวนี้ของครั้งที่ ห้าสิบแปด ค่ะ ราคาประมูลจบไปที่ สองแสน บาทด้วยกันค่ะ อันดับที่ สิบห้า ค่ะ ยกให้กับรายการที่ ห้ ห้าหกเก้า ค่ะ รายการนี้เป็นโปสการ์ดที่ถูกส่งจากอลอสตาไปยังกุลิมค่ะ ติดแสตมป์ญี่ปุ่นชนิดราคา สี่ เซน ประทับตาวงกลมคู่อลอสตาค่ะ ลงวันที่ สิบสาม มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ค่ะ สำหรับอัตราค่าส่งโปสการ์ดแบบนี้ถือว่าเป็นอะไรที่หายากมาก และความหายากอีกอย่างหนึ่งคือ มีการใช้งานก่อน สอง วันที่แสตมป์ไทยชุดสี่รัฐจะมาถึง ซึ่งรายการนี้ถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีมากค่ะ ราคาที่ประมูลจบไปนั้นจบไปที่ สองแสนสองหมื่น บาทด้วยกันค่ะ อันดับที่ สิบสี่ ค่ะ ยกให้กับรายการที่ ห้าหกแปด ค่ะ เป็นซองจดหมายที่ถูกส่งจากปาดังเซไรรัฐไซบุรีไปยังกัวลาลัมเปอร์ค่ะ ด้านหลังของซองค่ะ มีการติดแสตมป์ไทยชุดสี่รัฐชนิดราคา แปด เซนจำนวน หนึ่ง ดวงด้วยกันค่ะ มีตาประทับแบบวงกลม สาม ชั้นว่าปาดังเซไรและไซบุรีเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ลงวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ค่ะ ด้านหน้าของซองค่ะ ยังมีตราเซ็นเซอร์ของทหารญี่ปุ่นว่า ไอ พี โอ เอช ค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีแดง และตราเซ็นเซอร์อลอสตา ซึ่งเป็นอีกหนึ่งชิ้นที่ทรงคุณค่าและหายากมากในสภาพที่สวยเช่นนี้ค่ะ ราคาที่ประมูลจบไปนั้นจบไปที่ สองแสนสองหมื่น บาทด้วยกันค่ะ อันดับที่ สิบสาม ค่ะ ที่สุดของความหายากอีกหนึ่งรายการเลยก็ว่าได้ค่ะ ยกให้กับรายการที่ สองสามหนึ่ง ค่ะ เป็นแสตมป์ชุดแรกชนิดราคา หนึ่ง เฟืองแบบด็อกสี่ที่ยังไม่ผ่านการใช้งานค่ะ มาในสภาพนอกแล้วก็กาวเดิมค่ะ แสตมป์ดวงนี้เนี่ยออกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก ค่ะ สำหรับความหายากของดวงนี้เรื่องราวมีอยู่ว่าเป็นแสตมป์ราคา หนึ่ง เฟืองถูกสั่งพิมพ์พร้อมกับแสตมป์ชุดแรกโสรสค่ะ แต่ไม่ถูกประกาศออกใช้งานเนื่องจากแสตมป์ดวงหนึ่งเฟืองค่ะ ถูกส่งจากประเทศอังกฤษมาถึงประเทศไทยล่าช้าไปถึง สอง ปีด้วยกันค่ะ และบล็อกสี่แบบนี้นอกจากจะหายากในท้องตลาดแล้วยังเป็นที่ต้องการในกลุ่มนักสะสมเป็นอย่างมากด้วยค่ะ ราคาที่ประมูลจบไปนั้นจบไปที่ สองแสนสองหมื่น บาทด้วยกันค่ะ อันดับที่ สิบสอง กันแล้วค่ะ ยกให้กับรายการที่ ห้าหกเจ็ด ค่ะ เป็นซองจดหมายที่ถูกส่งจากรัฐอาลอสตาไปยังปีนังค่ะ มีการติดแสตมป์ญี่ปุ่นชนิดราคา แปด เซนจำนวน หนึ่ง ดวงด้วยกัน พร้อม double censorship ประทับตาญี่ปุ่นแบบวงกลมคู่อลอสตา ลงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ปี สองหกศูนย์สาม หรือตรงกับคริสตศักราชปี หนึ่ เก้าสี่สาม ค่ะ ด้านหน้าซองค่ะ มีตราประทับทหารญี่ปุ่นอลอสตาเซเว่นแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีดำ และตราประทับทหารญี่ปุ่น ไอ พี โอ เอช สิบเอ็ด แบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีม่วงค่ะ สำหรับประเทศไทยนั้นเริ่มมีการบริหารไปรษณีย์ในสี่รัฐมาลัย ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ค่ะ ในช่วงแรกเริ่มนั้นได้มีการใช้แสตมป์และตราประทับของญี่ปุ่น จนเมื่อแสตมป์ไทยที่ใช้ในสี่รัฐเดินทางมาถึงกรุงเทพเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งถือเป็นระยะเวลาเกือบ สาม เดือนกว่าแสตมป์จะเดินทางมาถึง และซองนี้ค่ะ ถูกเปิดออกทั้งสองด้าน มีรอยฉีกขาดเพียงเล็กน้อยตรงขอบกลางล่างเท่านั้นค่ะ สิ่งที่ทำให้ซองนี้ค่ะ ยิ่งทรงคุณค่าในการเก็บสะสมอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถือเป็นหนึ่งในซองจดหมายในช่วงระยะเวลานั้น ที่ถูกค้นพบเพียงแค่ ห้า ซองเท่านั้นค่ะ และเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ไปรษณีย์ที่สำคัญและทรงคุณค่าเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ เรื่องราวที่น่าสนใจขนาดนี้ ราคาประมูลก็จบไปที่ สองแสนห้าหมื่น บาทด้วยกันค่ะ อันดับที่ สิบเอ็ด ค่ะ ยกให้รายการที่ สามสี่เจ็ด ค่ะ เป็นแสตมป์ชุดฤชากรชนิดราคา สิบ บาท ยี่สิบ บาท และ สี่สิบ บาทค่ะ ยังไม่ผ่านการใช้งานครบชุดจำนวน สาม ดวงด้วยกันค่ะ สำหรับชนิดราคา สิบ บาท มีมุมล่างซ้าย แล้วก็ส่วนชนิดราคา สี่สิบ บาท มีขอบมุมที่ล่างขวาค่ะ สภาพนี้ถือว่าเป็นสภาพที่สวยและหายากมากค่ะ ราคาที่ประมูลจบไปนั้นจบไปที่ สองแสนห้าหมื่น บาทด้วยกันค่ะ เราเดินทางเข้ามาสู่ สิบ อันดับที่เหลือที่มีการประมูลจบไปในราคาสูงสุดในกลุ่มแสตมป์ไทยสำหรับการประมูลครั้งที่ ห้าสิบแปด ของทางบริษัทเอื้อเสรีกันแล้วนะคะ สิบ อันดับที่เหลือจะเป็นรายการไหนและราคาจะจบกันไปที่เท่าไหร่บ้าง ตามไปชมกันต่อเลยค่ะ อันดับที่ สิบ ค่ะ ยกให้กับรายการที่ สามศูนย์สอง ค่ะ เป็นแสตมป์ชุดพระพักเพียรชนิดราคา หนึ่ง อัด สอง อัด สาม อัด สี่ อัด และ สิบ อัดค่ะ ครบชุดจำนวน ห้า ดวงด้วยกัน ยังไม่ผ่านการใช้งานค่ะ สำหรับชุดนี้มีติดขอบที่มุมขวาบน ยกเว้นชนิดราคา สอง อัด ที่ติดเพียงแค่ขอบบนเท่านั้นค่ะ และชนิดราคา สอง อัด และ สี่ อัดมีรอยพับนะคะ นอกนั้นถือว่าเป็นสภาพดีและสมบูรณ์มากค่ะ ราคาที่ประมูลจบไป จบไปที่ สองแสนห้าหมื่น บาทด้วยกันค่ะ อันดับที่ เก้า ยกให้กับรายการที่ ห้าหกสี่ ค่ะ เป็นซองทำมือที่ทำจากกระดาษใช้แล้ว ถูกส่งจากเมืองเคมามานรัฐตังกานู ไปยังเมืองกวนทานรัฐปาหนังค่ะ ติดแสตมป์ญี่ปุ่นชนิดราคา แปด เซนจำนวน หนึ่ง ดวงด้วยกันค่ะ มีตราประทับวงกลมเดี่ยว เคมามาน สอง ภาษา คือภาษาอังกฤษและภาษายาวีค่ะ ลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ และตราประทับวงกลมคู่ภาษายาวี ลงวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ค่ะ ด้านหลังของซองมีตาโกตาบาลู เซ็นเซอร์สี่เหลี่ยมผืนผ้าของทหารสีดำ สองภาษา คือภาษาอังกฤษและภาษาไทยว่าเซ็นเซอร์กับตรวจแล้ว พร้อมลายเซ็นนายทหารค่ะ และด้านหน้ายังมีตราทหารญี่ปุ่น ไอ พี โอ เอช ไนน์ สี่เหลี่ยมผืนผ้าสีม่วง ส่วนบริเวณด้านซ้ายของซองนี้ค่ะ ขาดหายไปบางส่วนเนื่องจากการเปิด แต่รายละเอียดและใจความสำคัญอื่นๆยังอยู่ครบถ้วนทั้งหมดค่ะ ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งชิ้นที่เป็นที่ต้องการของนักสะสมเป็นอย่างมากเลยค่ะ ราคาที่ประมูลจบไปนั้นจบไปที่ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทด้วยกันค่ะ อันดับที่ แปด กันแล้วค่ะ เรายกให้กับรายการที่ สามศูนย์สี่ ค่ะ เป็นแสตมป์ชุดพระพักเพี้ยนชนิดราคา หนึ่ง อัด สอง อัด สาม อัด สี่ อัด และ สิบ อัดค่ะ ครบชุดจำนวน ห้า ดวง ยังไม่ผ่านการใช้งานค่ะ สภาพนี้ถือเป็นสภาพยอดเยี่ยมและสวยมากเลยค่ะ ราคาที่ประมูลจบไปนั้นจบไปที่ สามแสนสามหมื่น บาทด้วยกันค่ะ เป็นอีกหนึ่งรายการไฮไลท์ที่ถูกพูดถึงก่อนหน้าการประมูลสำหรับอันดับที่ เจ็ด ค่ะ ยกให้กับรายการที่ ห้าเจ็ดสาม ค่ะ เป็นจดหมายลงทะเบียนตอบรับจากเมืองปาดังเซไรรัฐไซบุรีไปยังกุลิมค่ะ ติดแสตมป์ไทยชุดสี่ราชนิดราคา แปด เซนจำนวน สี่ ดวงด้วยกันค่ะ และชนิดราคา สาม เซนจำนวน หนึ่ง ดวงด้วยกันค่ะ ติดอยู่บริเวณด้านหลังซองค่ะ รวมอัตราค่าส่งทั้งหมดของซองนี้จะอยู่ที่ สามสิบห้า เซนค่ะ มีการประทับตาวงกลมแบบ สาม ชั้นว่าปาดังเซไรกับไซบุรีค่ะ สาม ตรา และป้ายลงทะเบียนปาดังเซไร อาร์ หนึ่งสองห้าเก้า ที่ด้านหน้าค่ะ และตาลับกุลิมกับไซบุรีแนวตรง สำหรับซองนี้ไม่มีตราเซ็นเซอร์ค่ะ ซึ่งเป็นระยะเวลาอีกเพียงไม่ถึง สอง เดือนที่ไทยจะต้องส่งมอบคืนดินแดนกลับไปให้ประเทศอังกฤษค่ะ และซองจดหมายที่ถูกส่งด้วยอัตราค่าส่งลงทะเบียนตอบรับ ถือเป็นซองที่พบได้น้อยมาก และชิ้นนี้ถือว่าเป็นสภาพที่ดีและสมบูรณ์มากเลยค่ะ ราคาที่ประมูลจบไปนั้นจบไปที่ สามแสนสี่หมื่น บาทด้วยกันค่ะ ไปต่อกันที่อันดับที่ หก ค่ะ ยกให้กับรายการที่ ห้าหกห้า ค่ะ เป็นซองจดหมายที่ใช้งานภายในรัฐตรังกานูค่ะ ติดแสตมป์ตัวแก้ที่พิมพ์ทับว่าตรังกานูภาษาอังกฤษจำนวน ห้า ดวงด้วยกันค่ะ และมี สอง ดวงแก้พิมพ์ทับบนแสตมป์มาลายาชนิดราคา สิบสอง เซนค่ะ เป็นแสตมป์สีฟ้าแนวนอนรูปพระราชวังค่ะ และแสตมป์รัฐปาหัง สิบสอง เซนค่ะ เป็นแสตมป์สีฟ้ารูปสุลต่านค่ะ อีก สาม ดวงมีการพิมพ์แก้ทับตรังกานูบนแสตมป์ญี่ปุ่นที่ออกใช้ในมาลายา ชนิดราคา สาม เซน ยี่สิบห้า เซน และ สามสิบ เซนค่ะ มีการประทับตาวงกลม สอง ชั้น สอง ภาษา คือภาษายาวีและภาษาอังกฤษ ตรังกานู ลงวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพั พันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ รวมมี ห้า ตาประทับด้วยกัน และตาเดี่ยวที่ด้านหลัง หนึ่ง ตราค่ะ หน้าซองจ่าเป็นภาษาจีนถึงลงเลื่อยเฮงหลงค่ะ ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งชิ้นที่มีสภาพที่สวยสมบูรณ์มากค่ะ และราคาประมูลจบไปที่ สี่แสน บาทด้วยกันค่ะ เราเข้ามาถึง ห้า อันดับราคาประมูลสูงสุดของการประมูลครั้งที่ ห้าสิบแปด ของทางบริษัทเอื้อเสรีกันแล้วค่ะ สำหรับอันดับที่ ห้า ค่ะ เป็นของรายการที่ ห้าเจ็ดหนึ่ง ค่ะ เป็นซองจดหมายที่ถูกส่งจากเมืองลูนาสเคดารัฐไซบุรี ส่งไปยังเมืองปาดังเซไรรัฐเคดาค่ะ ลงเวลา สิบสองนาฬิกาหกนาทีค่ะ ติด stamp ญี่ปุ่นพิมพ์แก้ทับบน stamp จากรัฐเปรักชนิดราคา ห้า เซนจำนวน ห้า ดวงค่ะ ประทับตาวงกลมแบบ สาม ชั้นว่าลูนาสไตรบุรีค่ะ ลงวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ค่ะ ด้านหน้าซองค่ะยังมีตราเซ็นเซอร์ของทหารญี่ปุ่นว่า อาลอสตาทู แบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีดำ และป้ายลงทะเบียนหมายเลข หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ ซองนี้เนี่ยถือว่าเป็นซองที่สภาพดีและสมบูรณ์มากเลยนะคะ ราคาประมูลค่ะจบไปที่ สี่แสน บาทด้วยกันค่ะ อันดับที่ สี่ ค่ะ ยกให้กับรายการที่ สองห้าสาม ค่ะ เป็นซองทางการฟอร์มูล่าปราศจาก stamp ค่ะ ถูกส่งจากกรุงเทพไปประเทศเยอรมนีค่ะ ผนึก stamp ชุดชั่วคราวชนิดราคา หนึ่ง อัดแก้บน สอง อัดแบบที่ หนึ่ง คู่และแนวตั้ง สอง คู่ค่ะ จ่ายค่าส่งสิ่งตีพิมพ์ในอัตรา สาม อัด และจ่ายค่าซอง หนึ่ง อัด รวมทั้งหมดค่ะ เป็น สี่ อัดด้วยกันค่ะ ประทับตา Bangkok ทู ลงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ค่ะ ราคาที่ประมูลจบไปนั้นจบไปที่ สี่แสน บาทด้วยกันค่ะ มาถึงอันดับที่ สาม กันแล้วค่ะ บอกเลยว่ารายการนี้เป็นรายการหมามืดในวันประมูลอีกหนึ่งรายการเลยก็ว่าได้ค่ะ เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาท และไปจบที่หลักแสนเลยค่ะ สำหรับรายการที่สองแปดสาม ค่ะ เป็นซองจดหมายที่ส่งจากกรุงเทพไปรัฐเจอร์ซีย์ค่ะ ติด stamp ชุดชั่วคราว สี่ อัดบน ยี่สิบสี่ อัดแบบที่ สอง จำนวน ห้า ดวงด้วยกันค่ะ ประกอบไปด้วยบล็อก สี่ หนึ่ง บล็อก และดวงเดี่ยว หนึ่ง ดวงค่ะ สำหรับดวงบนด้านซ้ายเป็น stamp ตลก เพราะตรงคำว่าอัดภาษาอังกฤษไม่มีจุดค่ะ ประทับตาภาษาอังกฤษล้วน Bangkok One ค่ะ ด้านหลังค่ะมีการประทับตาภาษาไทยล้วนกรุงเทพที่หนึ่งค่ะ มีตารับเจอร์ซี่และตายางวงกลมสีม่วงทางการขนาดใหญ่ สี่สิบแปด มิลลิเมตรว่า Royal Siam Postal Department หรือออฟฟิศไปรษณีย์กรุงสยามค่ะ ซองนี้ถือว่าสภาพสวยมากและที่สุดของความหายากคือเป็น stamp ตลกที่ผ่านการใช้งานจริงบนซอง ซึ่งเป็นอะไรที่พบน้อยมากเลยค่ะ และราคาประมูลจบไปที่ สี่แสน บาทด้วยกันค่ะ มาถึงอันดับที่สองกันแล้วค่ะ ยกให้กับรายการที่ สองสี่หนึ่ง ค่ะ เป็นแสตมป์ชุดที่สองพระพักตรง ประกอบไปด้วยชนิดราคา หนึ่ง อัด สอง อัด สาม อัด สี่ อัด แปด อัด สิบสอง อัด ยี่สิบสี่ อัด และ หกสิบสี่ อัดด้วยกันค่ะ ครบชุดจำนวน แปด ดวงด้วยกัน แบบชนิดเต็มแผ่น หนึ่งร้อยยี่สิบ ดวง ยังไม่เคยผ่านการใช้งานมาก่อนค่ะ สำหรับดวง หนึ่ง อัดแถวแนวตั้งที่ สิบ และ สิบเอ็ด stamp เนี่ยมีรอยพับทุกดวงค่ะ สภาพนี้เนี่ยถือว่าเป็นสภาพที่ดีมากค่ะ ราคาที่ประเมินอยู่ในคู่มือค่ะ สำหรับชุดนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หกแสน บาทด้วยกันค่ะ และราคาที่ประมูลจบไปนั้นจบไปที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทด้วยกันค่ะ เดินทางมาถึงชิ้นที่มีการประมูลจบไปราคาสูงที่สุดในกลุ่มแสตมป์ไทยสำหรับอันดับที่หนึ่งค่ะ เป็นของรายการที่ห้าหกสามค่ะ รายการนี้เป็นซองจดหมายที่ถูกส่งภายในเมืองโกตาบาลูรัฐกาลันตัน ในอัตราค่าส่งสิ่งตีพิมพ์ค่ะ ซองชิ้นนี้เป็นซองขนาดเล็ก ติดแสตมป์ไทยชุดกาลันตันชนิดราคา สอง เซน พร้อมตาประทับวงกลมคู่ภาษาอังกฤษล้วนว่าโกตาบาลูกับกาลันตันค่ะ ลงวันที่ สิบสอง มิถุนายน ปี สองหกศูนย์สาม ซึ่งปี สองหกศูนย์สาม เนี่ยของญี่ปุ่นจะตรงกับปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ของไทยเราค่ะ ซึ่งแสตมป์นี้เนี่ยถูกใช้งานจริงหลังจากที่ได้มีการออกใช้งานเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด วันเท่านั้นค่ะ ด้านหลังของซองมีตราประทับโกตาบาลูเป็นเซ็นเซอร์สี่เหลี่ยมผืนผ้าของทหารสีดำสองภาษาคือภาษาอังกฤษและภาษาไทยว่าโกตาบาลูตรวจแล้วและเซ็นเซอร์ พร้อมลายเซ็นนายทหารค่ะ แสตมป์ชุดนี้เนี่ยใช้จริงบนซองพบน้อยมาก และซองนี้เนี่ยถือเป็นซองเดียวที่พบในอัตราสิ่งตีพิมพ์ค่ะ ดังนั้นเป็นที่สุดของความหายากและบันทึกประวัติศาสตร์ทางการไปรษณีย์อันทรงคุณค่าที่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ สำหรับราคาที่ประมูลจบไปของรายการที่ ห้าหกสาม คือราคา หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทด้วยกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สามสิบ อันดับแสตมป์ไทยที่มีการประมูลราคาสูงสุดครั้งที่ ห้าสิบแปด ของทางบริษัทเอื้อเสรีที่ผ่านมา ราคาสูงสุดนี่ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวค่ะ สามารถไปชมเทปบันทึกย้อนหลังได้นะคะ ว่าสู้กันมันขนาดไหนค่ะ ครั้งหน้าอาจจะมาจัดอันดับอะไรและมีคลิปอะไรมาลงให้ฟังค่ะ อย่าลืมติดตามชม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ วันนี้ไอต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ